สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะโอ้ยน่าดูนะคะ น้องนกร่าเริงในการเล่นน้ำฝนมากๆเลยค่ะ เป็นฝนแรกของปีนะคะ เป็นฝนแรกของปี บรรยากาศหน้าร้านน้องเคซี่นะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ สดชื่นนะคะ หนูชอบนะคะ ชอบยามฝนนะจะมองไปตรงใดก็สดชื่นแจ่มใสหนูน่ะนกก็ได้เล่นน้ำ ปกติหนูก็เปิดสปริงเกอร์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนตกรินก็ทำให้บรรยากาศดีดีจ้าร้านน้องเคซี่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตื่นเช้ามาแต่ละวันนะคะ ก็ทำงานบ้านนะคะ อยู่บ้านรอรับออเดอร์ผ้าคลุมไหล่นะคะ ขายของบ่ได้ค่ะ เพราะว่าของแพงแฮงค่ะก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสวดมนต์คือเพิ่นว่าจะพาเดินไปตลาดนะคะ ตลาดเช้าของบ้านน้องเคซี่มีทุกวันร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดนะคะ แต่ฝนตกมันสาด <coughs> สาดใส่ตายแล้ว สวัสดีค่ะใกล้จะฮอตหน้าฝนแล้วนะคะ แม่ค้าจะรีโนเวทร้านหรือเปล่าคะ
บ่ค่ะ
แต่แม่ค้าไม่ทำแต่เจ้าของเขาจะทำนะคะทำไปเลยเนาะเลิศไหมนะคะร้านขายผักไปไหนคะตลาดยังไม่มาเลยค่ะนะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะก็จะเป็นน้ำก็จะไหลผ่านไปบ้านน้องเคซี่ก็ไปออกนอกทงเลยนะคะมันสาดใส่ล่ะ
บ่สาดใจเดือนน่ะมันน้อยลง
ย้อยลงนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตกอาจจะบ่โดนเนาะจ้ะตกพอแบบว่าเย็นชุ่มฉ่ำนิดนึงตกพอให้จืนๆนะคะ ก็จะไปสี่แยกจะพายางไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินจ้าไม่ค่อยเน้นอาหารการกินเท่าไหร่นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะร้านแรกเพิ่นก็ขายผักขายก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็มาแต่เช้าๆขยันขันแข็งนะคะเพิ่นเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะน้องเคซี่ก็ไม่ได้กินเนื้อนะคะ ก็เลยไม่ได้อุดหนุนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะดอกบักม่วงก็หอม สวัสดีจ้า ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดเพิ่นมาขายได้เดือนหนึ่งแล้วบ่แม่นไก่ทอดบ่าวเบียร์เด้ไก่ทอดบ่าวหยังก็บ่รู้บ่รู้จักชื่อเพิ่นนะคะเอ้าเซาแล้วฝนเซาแล้วจ้าว้ายจื้นมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวค่อยไปล้างเท้าที่บ้าน ไก่ทอดร้อนๆจ้า เห็นไหมคะ อันนี้ไก่ทอดขายดีนะคะ โอ้รถเยอะค่ะรถเยอะนะคะมันเป็นสี่แยกรถหลายๆรถใหญ่รถหยังตลาดก็จะอยู่นี่ทุกวันเลยนะคะ ตลาดมีทุกวันเลยเดี๋ยวนะคะน้องเคซี่ก็จะพา ข้ามถนนไปดูกับข้าวนะคะ ดูกับข้าว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะโอ้ย เห็นไหมคะ อันนี้ร้านแรกก็จะขายผักนะคะ ขายผักขายปลาวูดปลาสดๆเลยค่ะเห็นบ่นี่ ปลาสดๆเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ ปลาปิ้ง
เจ้าจานนี้
มีทุกอย่างเลยนะคะคุณนะ บรรยากาศดีมากๆค่ะวันนี้ฝนตกนะคะ สวัสดีค่ะไปร้านที่สอง ขายผักหมดแล้วขายแบบพริกป่น
ได้หยังลูก
จ้าสวัสดีคุณยายมาดูสิคะ
จ้า
มี
รักษาลูกหล่ะ
กุ้งด้วยนะคะ เรียกคนต้องออกลอตเตอรี่มาแล้ว เอาลอตเตอรี่ไปเจิมน้ำหลงอ่อนพ่อดังๆในเด้อให้คนถือในเด้อ มาเอาตังเงินแม่ค้า เอ้ยคนสดๆสิหาเงินขายของได้ซื้อลอตเตอรี่เจ้าเบิร์ด นะคะ กล้วยทอดค่ะซื้อกล้วยทอดเจ้าเจ้าก็ไปซื้อลอตเตอรี่เบิร์ดเจ้าก็บ่ถือจากเทีย เออ คอยบอกให้แม่ค้าไล่เจ้าบ่ให้มาขายนี่เพราะว่า มันว่าถือ เบิดแผงลงทุนมา4-5 หมื่นถือ92อยู่2ใบอ๋อ บ่ได้แบบนี้ประมาณสวัสดีค่ะนี่คือบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะ โอ้ยตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ขายอย่างคะ
ขายซุปดอกแสงกับพะโล้ลูกจ๋ากับส้มผัก
เมื่อวานดอกสังกับแซ่บๆนะคะมีกุ้งด้วยอันนี้คือเห็ดไปสองอันอันเจ้าเดียวกันสิ
เจ้าเดียวกัน
กันนึกว่าสองหมองเนาะ
จ้าแม่จ๋าบ่มีหรอกคุณ
นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกอาหาร IF อาหารคีโตนะคะอาหารลดหุ่นนะคะนี่เขาเรียกอาหารลดหุ่น
อันคุณนายมาหาเธอบางวันบาสิไปหาอยู่แม่คนนะ
มาเอาขนมมาฝากไว้ให้พี่นกอยู่ อันนี้คือครืนคือครืนคือครืนมากๆเลยนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
อัน มันว่าอยู่สิเป็นหาอันยิงอยู่อันเพิ่นเปลี่ยนเอาฝากขนมใหม่พี่นกคนนะ
บรรยากาศดีๆค่ะนะคะ
พูดจะสิได้ผู้ใหญ่บ้านแล้วเด้
ผู้ใดลงเน่
กับพ่อสี ว่าพ่อสีอันว่าไอ้เลิศแต่ว่าลงมาลงแม่ก็บ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าสิว่าสิลงผู้ช่วยกันว่าผู้ใหญ่คมกับบันแม่แดงไหมแดงสามเฮาไหม
จ้า ฝนตกก็ทำให้เย็นสบายนะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปนะคะให้น้องเคซี่ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกนะคะ แล้วเราจะมีร้านค้า ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ ออมซุปหน่อไม้ อ่อมหอย แกงหน่อไม้ซุปบักมี่บรรยากาศดีปูผัดผงกะหรี่ลาบปลาดุกมีทุกอย่างเลยผัดเผ็ดปลาดุก ทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ปิ้งอีหยังนี่
มกไข่ปลามกลาบปลาตองจ้า
หมกไข่ปลาหมกลาบปลาตองนะคะ เออใหญ่มาอยู่หม่องนี้แล้ว เออเลยค่ะ
มองมองได้บ้างง่ายหันละ
อยู่สมองให้ โอ้ยตายแล้วหม่องได้บ้างอยู่สมองนะคะ
ไอ้มองได้บ้างเขาหันเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
แม่ค่ะสัญจรค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่ต้ลาดสี่แยกบ้านน้องเคสซี่นะคะ
ค่ะตอนเชาอากาศ
วันนี้ฝนตกฝนแรกของปีชุ่มฉ่ำ ฝนห้ามหล่อบอกม่วง
วันแรกของปีค่ะ
นี่นะคะ
อ้ำดอกบักม่วงก็คือดอก ม่วงก็พัก
หนูอยากให้ดูบรรยากาศนะคะว่าวิถีชุมชนเป็นยังไงบ้าง นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกวันทุกเช้า นะคะ ทุกวันทุกเช้าเลยนะคะ มีหลากหลายเมนูเตี่ยมึงได้หยังเตี่ย อันนี้มีไก่กรอบกะเพรา20 บาทข้าวมันไก่20 บาท เป็นตาแซ่บอยู่เด้ อันนี้ก็ข้าวมันไก่นะคะ20 บาทเป็นตาแซ่บมากๆเลย จะมาขายกุ้งเต
จ้า
หมดจ้า นะคะฝนก็หยุดแล้วนะคะ อันนี้สมหมู สมใส่กรอกหม
ห่อละ10 บาทูค่ะ
สมเนี่ย นี่นะคะ เราก็มาจบคลิปกันที่ลอตเตอรี่นะคะวันงวดนี้จะมาตัวไหนคะงวดนี้ มีแต่ตัวสวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปเจิมด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ถูกนะคะ เอาไปเจิมใช่ไหมคะ เอาไปเจิมเนาะเราจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ เออนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ใช่ค่ะ